สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลินรายงานตัวอีกแล้วคือเก่าค่ะที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมก็คือเรื่องเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ชีวิตจาก FC ทางบ้านแล้วก็มาดามต่างแดนหลายๆท่านที่ ส่งเรื่องเล่ามาทางยายลินอินดี้แฟนเพจ Facebook เมียฝรั่งเล่าเรื่องนะคะ ได้เอาเรื่องเล่ามาแชร์เมื่อนี้ยายลินสิมาอันแชร์เรื่องเล่าชีวิตของ FC ท่านนี้ให้ฟังมาดามท่านนี้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะซึ่งเราได้ส่งเรื่องเล่าลงในคอมเมนต์ในช่องของยายลิน เมื่อบ่นานมานี่ยายลินก็เลยหยิบยกคอมเมนต์ของเราขึ้นมาอ่านให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะถึง ผัวฝรั่งเลี้ยงหนูได้แต่ไม่ใช่ทั้งตระกูลเนาะค่ะเนาะ ค่อนข้างสิ <laughs> เจ็บปวดแน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าเล่าว่าจังใดแน่โอ้ยไปต่อยถึงมองใดอีก <laughs> ค่ะเล่าบอกว่าหนูชีวิตอยู่เมืองไทยกระตกระกำลำบาก มีครอบครัวก็คือบ่มี ชีวิตลูกกำพร้าค่ะยายลิน หนูว่าอยู่พุ่นอยู่ไทยลำบากอดอดอยากอยาก แล้วหนูถึงได้ดิ้นรนอยากมีแฟนต่างชาติเพื่อที่ ชีวิตของหนูสิได้ดีขึ้นกว่าเก่าในสิ่งที่หนูคิด ชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วพอมาได้ผัวฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศที่มันลำบากกว่าก็คือ บ่ได้ขี่จักรยานไปเฮ็ดงานหม่องเดียวเด้ยายลิน แต่ต้องขี่จักรยานไปเฮ็ดงานหลายๆหม่อง ต้องฝ่าฝนฝ่าลมฝ่าหนาวต้องฝ่าลมดินฟ้าอากาศทุกๆสถานการณ์เพื่อที่จะหาเงินให้ทางบ้านใช้ตั้งหากล่ะอันนี้ละหม่องที่หนู รู้สึกว่าชีวิตหนูลำบากกว่าตอนอยู่เมืองไทย เมื่อใดฝนตกหนักอยากจะนั่งรถเมล์ไปทำงานยังต้องคิดแล้วคิดอีกว่าถ้าเงินที่จะส่งให้ทางบ้านเอาไปจ่ายค่ารถเมล์ แล้วหนูสิไปหาเงินส่วนอื่นหม่องใดมาใส่ไว้แทน หนูก็ต้องทนเปียกทนหนาวเพื่อที่จะบ่ต้องเสียเงินส่วนนี้ไป เก็บเงินค่ารถเมล์นี่ล่ะเอาไว้ถ้าส่งทางบ้าน ถ้าที่เมืองนอกมีวินมอเตอร์ไซค์เหมือนเมืองไทยก็คงสิดีค่ะยายลิน บ้างก็ว่าได้ผัวฝรั่งลำบากขนาดนี้เป็นหยังคือบ่เลิก หรือหาผัวใหม่ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยพี่น้องเจ้าขา บ่ว่าสิเอาผัวไทยหรือฝรั่งมันก็ลำบากคือเก่านั่นล่ะ แต่ฝรั่งเขาเลี้ยงเมียของเขาคนเดียวได้ แต่บ่แม่นเลี้ยงเบิดทั้งตระกูล สิให้เลิกได้จั่งใด เขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด เขาก็ทำถูกแล้ว และให้หาผัวใหม่ เอาแบบคนเฒ่าเด้อที่มีเงินสิได้มาซอยเหลือญาติพี่น้อง แม่เจ้าคิดได้จั่งใด แค่นี้ชีวิตของหนูก็ลำบากมากพอแล้ว โอ้ย คือเป็นตาลิโตนซาดแท้พี่น้อง พี่น้องก็ได้เนาะ แค่นี้ชีวิตของหนูก็ลำบากมามากพอแล้ว ยังสิให้หนูไปหาเอาผัวเฒ่าๆ ชีวิตหนูคือสิได้ตกนรกทั้งเป็นแท้ๆล่ะ บางคนเฮาบ่ซอยก็หาว่าเฮาเนรคุณ เอาเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ซอยก็หาว่าเฮาเนรคุณ หนูขอถามแน่ หนูขอถามแน่ หนี้สินที่หนูบ่ได้ก่อ และก็บ่ได้มีส่วนร่วมในการใช้เงินของพวกเขาน่ะ แล้วเป็นหยังหนูถึงต้องมารับผิดชอบแทน ที่หนูมีผัวฝรั่ง คือหนูอยากมีชีวิตที่ดี มีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองนอก มีโอกาสได้นั่งเครื่องบิน แต่บ่แม่นมีผัวฝรั่ง เพื่อสิเอาเงินของเขาไปให้ญาติพี่น้องใช้เด้ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก มันสอนให้เฮาได้หลาย มันสอนชีวิตเฮาได้หลายอย่างเลยค่ะ สอนให้รู้ว่าค่าของเงินสำคัญแค่ใด รู้ว่าอิหยังควรจ่าย อิหยังบ่ควรจ่าย สอนให้รู้ว่าเงินมันบ่แม่นที่สิหามาได้ง่ายๆ และสอนให้รู้ว่าคนเฮาต้องพึ่งตัวเองก่อน และสอนให้รู้ว่าอยู่กับความเป็นจริง บ่แม่นมโน หวังพึ่งน้ำบ่อหน้า บ่แม่นเห็นช้างขี้กะขี้ตามช้าง หนูคนหนึ่งละที่มีความอุกอั่งทางใจ ญาติพี่น้องกะหลาย นางยามที่หนูอยู่เมืองไทยหนูอดอยาก บ่มีผู้ใดยื่นมือให้ความช่วยเหลือหนู หนูมีครอบครัวก็คือบ่มี หนูมีพี่น้องก็คือหนูบ่มี หนูเหมือนชีวิตโตคนเดียว ชีวิตระหกระเหิน รับจ้างล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยว รับจ้างทุกอย่าง เศษถ้วยก๋วยเตี๋ยวเขาเขี่ยถิ่ม เขากินบ่เบิด หนูก็เทใส่ถุงไว้ถ้ากิน ด้วยความอดอยากยากแค้น พอหนูมาได้ผัวฝรั่ง ความอดอยากต่างๆ มันยังบ่เคยห่างหาย ความลำบากต่างๆ ยังบ่เคยห่างหายไปจากชีวิตและความทรงจำของหนู มาตอนนี้ทุกคนหุ้มหอม อยากให้หนูซอยอันนั้นอันนี้ หนูสิบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนหมู่เจ้าไปอยู่ไสเบิด ลุงป้าอาวอาอยู่ไสเบิด คือบ่มีมาหาหนู คือบ่มีผู้ใดซอยหนูในยามที่หนูโหยหา ยามที่หนูลำบากอยู่เมืองไทย ตอนนี้หนูมาอยู่เมืองนอกเป็นมาดาม หนูบ่ได้เป็นมาดามดอก หนูก็ทำมาหากิน หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง สองคนผัวเมีย ตอนนี้ว่าหนูได้ดีแล้ว คันหนูบ่ให้สิว่าหนูลืมบุญลืมคุณ บุญคุณอีหยัง บุญคุณอีหยังที่หมู่เจ้าทวง ขอให้หนูเว้าแน่เด้อยายลิน เว้าออกไปโลดค่ะ ผู้ใดได้ยินกะซ่าง ตายหนูกะสิตายผู้เดียว ตายอยู่ไสหนูกะตายคือกันนั่นละ หนูบ่อยากสิเว้าหลายกว่านี้เลย เว้าให้ฟังเพิ่นกะบ่เชื่อ เพิ่นมีตั้งแต่ไล่ให้หนูไปเอาผัวใหม่ ไปเอาผัวเฒ่าๆ เพื่อสิได้มีเงินมาให้พี่ให้น้องยืมหรือว่าซอยเหลือ เพิ่นคิดได้จั่งใด เพิ่นคิดแค่ว่าหนูนี่เป็นโตเงินโตทองซั่นบ่ หนูบ่มีชีวิตจิตใจบ่ มาดามหลายๆ ท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ ผู้เพิ่นได้ดีก็หลาย ผู้เพิ่นลำบากคือหนูก็หลายคือกัน หนูเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้เลย แต่ว่าเป็นหยังครอบครัวหลายๆ คนทางบ้านถึงคิดแต่ว่าผัวนี่บ่ดีให้ถิ่มเอาผัวใหม่ไปเอาเฒ่าๆ จั่งสิได้เงินได้ทองมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ผัวเฒ่าไสสิเอาเงินไสมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเฮา ผู้เพิ่นได้ผัวเฒ่า เพิ่นก็บ่ได้สุขสบายคือกัน หนูอยากสิฝากไว้ถึงพี่ถึงน้องมาดามหลายๆ ท่านเด้อ ลิโตนลูกหลานหมู่เจ้าแน่ ลูกหลานหมู่เจ้ามาอยู่ต่างประเทศ เขาก็ลำบากเสือกล้มเสือกตาย รอดล้มรอดตาย บางคนถืกผัวดีเขาก็โชคดีในสถานะหนึ่ง บางคนถืกผัวบ่ดีทั้งตบทั้งตี หมู่เจ้าซอยลูกซอยหลานหมู่เจ้าได้บ่ คืออยากได้ตั้งแต่เงินเขาแท้ คันเขาบ่ให้ก็ว่าแต่เขาเนรคุณ คนบ่มีคุณ หมู่เจ้าเซาเว้าให้เขาเด้อ ข่อยเจ็บปวดกับชีวิตมาเพียงพอแล้ว ข่อยขอเท่านี้ละ ขอระบายกับบ้านน้อยยายลินนี่ละ ขอบคุณหลายๆ เด้อยายลินเด้อ ที่ให้หนูได้มีโอกาสระบายในพื้นที่นี้นะคะ ขอให้ยายลินแล้วก็เอฟซียายลินมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อ แล้วก็ขอให้มาดามทุกๆ คนมีความสุข มีความโชคดี ให้ได้เท่าที่ให้ ให้บ่ได้หมู่เจ้าก็บ่ผิดดอก ข่อยก็เซาให้คือกัน ข่อยสิเก็บไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของยามเฒ่า ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฟังแล้วเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง คือคักคือแน่แท้ ลาวคือสิอึดอัด อดอัดอั้นตันใจเนาะพี่น้องเนาะ ถึงกรณีนี้มาเป็นตาลิโตนลาวแท้ ผู้ใดบ่ถืกก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ถึงกรณีนี้ การที่สิมีผัวหนุ่มหรือผัวเฒ่า คันเขาเป็นคนดี ดูแลซึ่งกันและกัน มันก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกผู้หญิงแล้วค่ะ ส่วนเขาสิมีให้หรือบ่มีให้ มันก็เป็นองค์ประกอบอีกเรื่องหนึ่ง คันเขาบ่มีแล้วเขาเป็นคนดี บ่ตีบ่ฆ่าบ่รังแกเฮา ให้ความอบอุ่นเฮาในสถานะหนึ่งที่มาอาศัยอยู่แผ่นดินเขา อาศัยอยู่นำเขาเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นความโชคดีของลูกหลานหมู่เจ้าแล้วพี่น้องเอ๋ย ค่ะ สิให้เขากอบโกยจากไส ค่ะ พี่น้อง แค่เขาได้ดูแลตัวเอง บ่ให้เป็นภาระผู้ใดนี่ ก็โชคดีแล้วเด้พี่น้อง มาดามในต่างแดนนั่น ค่ะ อันนี้ยายลินก็เอาคอมเมนต์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์ต่างๆ มาอ่านให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังถึงแง่คิดมุมมองชีวิตอีกด้านหนึ่งของมาดามต่างแดน ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงของเมียฝรั่งที่อยากแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้เอฟซี ผู้คอมเมนต์มานี่ก็ได้ ก็ขอให้ชีวิตของเจ้าอยู่ดีมีแฮง พบพ้อแต่ความสุขเด้ออีหล่าเด้อ มีทุกข์อันใดก็ขอให้มีสติมีปัญญาแก้ไขทุกข์นั้นๆ ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ท้ายนี้ยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คน ให้ดูแลสุขภาพ ให้มีพลานามัยร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี แก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คอมเมนต์ จากทางแฟนเพจเฟซบุ๊กยายลินก็ดี จากทางช่องยูทูบก็ดี ที่ส่งเรื่องราวประสบการณ์เข้ามาแชร์นำกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จบอีกแล้วพี่น้องคะ ขออนุญาตบาดคำจบไปสะก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย